ขณะที่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็มีแนวโน้มทวีความรุนแรงและยืดเยื้อมากขึ้นนะครับหลังจากรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียออกมาเตือนว่าม่านเหล็กกำลังก่อตัวขึ้นมาบดบังความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ยูเครนก็อ้างว่ารัสเซียได้ยิงขีปนาวุธโจมตีอาคารที่พักอาศัยในเมืองทางภาคใต้ของประเทศ ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นซากความเสียหายของอาคารที่พักอาศัยในเมืองใกล้กับเมืองโอเดสซาทางตอนใต้ของยูเครนนะครับแรงระเบิดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเก้า คนและได้รับบาดเจ็บอีก สามสิบแปด คนในจำนวนนี้มีเด็ก หก คนรวมอยู่ด้วย กระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินของยูเครนอ้างว่ากองทัพรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธ โจมตีอาคารแห่งนี้ ในขณะที่ดามิทรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมของบริษัท Maxar Technologies แสดงให้เห็นกลุ่มควันที่ลอยเหนืออยู่พื้นที่หลายจุดทางตอนเหนือของเกาะงูหรือ Snake Island ซึ่งฝ่ายยูเครนระบุว่าได้ขับไล่กองกำลังรัสเซียออกจากเกาะสำเร็จหลังจากเกิดการต่อสู้อย่างดุเดือด ขณะที่โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้กองทัพรัสเซียได้ปฏิบัติภารกิจบนเกาะเสร็จสมบูรณ์แล้วและถอนหน่วยทหารที่ประจำการอยู่บนเกาะแห่งนี้ออกจากพื้นที่ถือเป็นการแสดงไมตรีต่อยูเครนและแสดงให้เห็นว่ารัสเซียไม่ต้องการขัดขวางความพยายามขององค์การสหประชาชาติในการเปิดเส้นทางส่งออกผลผลิตทางการเกษตรของยูเครน หลังจากรัสเซียเข้ายึดเกาะแห่งนี้มาตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเปิดฉากสงคราม ความเคลื่อนไหวดังกล่าวถือเป็นชัยชนะสำคัญของยูเครนและจะเอื้อต่อการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะธัญญาหารได้มากขึ้นเนื่องจากอาจจะทำให้การควบคุมท่าเรือต่างๆในยูเครนของรัสเซียทำได้น้อยลง ภาพความเสียหายจากการโจมตีที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่ก็ส่งสัญญาณนะครับว่าการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังไม่มีแนวโน้มจะคลายความรุนแรงลงหลังจากสงครามยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ห้า วันนี้เซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศ รัสเซีย ระบุว่าม่านเหล็กใหม่กำลังก่อตัวขึ้นทั่วยุโรป
Но на данный момент все
โดยมหาอำนาจตะวัน
процессы, о которых вы упомянули, идут на основе
ตกที่ต้องการตัดขาดรัสเซีย
законодательства Донецкой Народной Республики, потому что преступления, о которых идет речь,
และเบลารุส จากความขัดแย้งในยูเครน โดยสหภาพยุโรปได้
они были совершены на территории ДНР.
ทำลายความสัมพันธ์ทั้งหมดกับรัสเซียในเวลาเพียง ชั่วข้ามคืน
Все остальное это уже, наверное, предмет для спекуляции.
Что касается железного занавеса, я согласен с Владимиром Владимировичем, он практически уже опускается. Пусть они только ведут себя осторожно, чтобы ничего себе не прищемить, но этот процесс, этот процесс запущен.
ลาฟรอฟระบุว่ารัสเซียจะไม่ไว้วางใจทั้งสหรัฐและสหภาพยุโรป และรัสเซียก็จะทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพึ่งพาประเทศเหล่านี้อีกต่อไปนะครับ พูดถึงม่านเหล็กเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งทางอุดมการณ์และพรมแดนเชิงกายภาพที่แบ่งทวีปยุโรปออกเป็นสองพื้นที่ ตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองยุติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงช่วงสงครามเย็นสิ้นสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ โดยสหภาพโซเวียตได้ตั้งม่านเหล็กขึ้นมาปิดกั้นรัฐบริวารและพันธมิตรยุโรปกลาง จากการติดต่อกับชาติตะวันตกและพื้นที่ที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ครับ